ก็คือของปลอม ถ้ากรกาฬสินธุ์ FC นะ ของอาจารย์นะมัน 50,000 กว่านะครับถ้าน้อยกว่านั้นก็คือของปลอม ถูกไหมแค่นั้นแหละ นะครับอ่ะ ต่อไป ใครจะเอาเลขธูปมั่งพิมพ์เลขธูปนะใครได้เลขธูปมั่ง นะน่าจะเข้าหลายงวด เลขธูปยังไม่ได้ให้ในห้องแนวทางนะครับปกติแล้วจะให้ในวันหวยออก เพราะให้เร็วก็ลืมเร็วนะ แต่น่าจะมีการอั้นแล้วล่ะ อาจารย์กดไปมันตกอยู่ที่บาทละ วันช่วงเที่ยงเนี่ย บาทละ50แล้วน่าจะมีการอั้นนะครับ น่าจะมีการอั้นเด้อ แปลกอยู่ นะอ่ะเลขธูปนะครับทุกคน ใครที่ แชร์ลงกลุ่มนะครับ ขอความกรุณาไปลบ ที่แชร์ออกเด้อนะ ให้เวลาหลังจากไลฟ์5 นาทีนะครับยังไม่ลบก็จำเป็นต้องลบต้นฉบับเด้อพี่น้องนะเพราะว่าเหลืออีกหลายวันนะครับวันนี้เพิ่งจะวันที่28หวยออกวันที่2นะครับ อีก4 วัน นี่มาแสดงว่ามาทีหลังนะเนี่ยนะ คุณธนิดานะเพราะว่า อาจารย์ก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ลงไลน์ให้ไปแล้วว่าเข้ากลุ่มนะเพราะนั้นก็แชร์ไว้แล้วก็ไปกอดูย้อนหลังนะนั่งดูคลิปย้อนหลังเด้อ จะได้เห็นว่าอาจารย์พูดอะไรเคยเห็นมีคนเอาไปลงในกลุ่มแนวทางเว็บหวย ครับ ถ้าคนเอาไปเนาะ ต้องดูในเพจหลักนี้นะครับ กับกลุ่มของอาจารย์เท่านั้น นะ อ้าว เลขธูป แปลกนะครับทุกคนตั้งแต่สงกรานต์มาอาจารย์จุดทุกวัน ในวันทำพิธีไหม และมาทำวันพระมันมีศูนย์ทุกตัวเด้อ <laughs> แปลกมากเลยนะครับงวดนี้หรือจะมีมาศูนย์นะมันต่างกับเลขสูตรอยู่ นะประมาณนี้นะครับไม่ต้อง กลับอะไรนะทุกทีเนี่ยมันเป็น6กับ9 6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันทุกครั้งเลยนะครับหรือ1กับ7เป็นตัวเดียวกันอันนี้เล่นง่ายนะครับไปตามนี้เลย นะ และที่สำคัญนะพี่น้องเบิ่งมันแตก นะเกือบไทยว่าท่านเองมันสิละลายนะมันน่าจะแตก นะ ก่อนกลับสงกรานต์งวดเมื่อกี้ไหมพี่น้อง อาจารย์จุดไป2ดอก นะ เพราะว่า เป็นการแก้บนของ ปู่ ท้าวเวสกับ อากงที่บ้านอากงได้906นะท้าวเวสได้901ที่อาจารย์ตัดสินใจเอา901นะ แต่ก็ซื้อถึง2อัน นั่นแหละ นะครับก็คิดว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เนี่ยนะครับงวดเมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าไปต่างจังหวัดก็มาเต็มๆอันนี้ ตามนี้อ่ะเห็นแล้วเด้อ นะครับ มันเอาโชว์ไม่ได้เนาะ มันออกสื่อ ขอออมสินค่ะเอา ให้ไปหมดแล้วนี่มันไม่งั้นจะไม่มาถึงธูปแล้วอ่ะต่อไปรัฐบาล นะครับรัฐบาลนะครับเดี๋ยวทวนนิดหนึ่งนะ รัฐบาลนะครับ อาจารย์เล่นทุกตัว ใน4หางแต่จะหนักใน2หางที่เป็นเลข3ตัว นะครับ แต่มาสังเกตแล้วนะไม่ว่าสำนักใดๆแล้วเนี่ยจะไม่มีเลขอาจารย์พี่น้องนะ มันเป็นสิ่งที่แปลกนะหรือว่าจะเข้าคนเดียวหรือจะหลุดคนเดียวก็ไม่รู้แต่ที่สำคัญในลึกๆนะครับมันเป็นเลข ตรงกับเลขบ้านที่ไปทำบุญบ้านไปทำบุญให้พ่อแม่ นะที่บ้านนะในชุด เลข3ตัวเดี๋ยว นะเลข3ตัวนะฟังปากก็ได้เด้อหางที่2นะ หางที่2ไม่งั้นอาจารย์คงไม่ซื้อลอตเตอรี่2หางนะดูสังเกต นะครับมา ตามนี้เด้อ นะครับ ไปถวายเก้าอี้100ตัวแก่ทางวัดแล้วก็ มาซื้ออันนี้ไหม มันราคาอยู่ที่ประมาณ12,500นะครับก็คือตัวนี้ จำนวน4ถังอาจารย์ซื้อ ให้กับทางบ้านหมู่บ้านนะครับเป็นถัง ขนาด 2,500 ลิตรนะครับในบ้านนนท่านนะครับเป็นทำบุญกุศล สิริหนุนในทรงนะครับอันนี้ เมื่อไปทำบุญเมื่อ วันที่13 14ที่ผ่านมานะครับ เราไปทำบุญแบบใหญ่ๆแล้วเนี่ย นะ มันน่าจะให้นะ ไม่ใช่ว่าไม่น่าให้วันที่14เนาะ14อาจารย์ทำถวายเก้าอี้วันที่16หวยออกธกส.ได้มาก่อน ตามไปด้วยออมสินแล้วก็รัฐบาลนะครับก็เลย ถือโอกาส ได้ตัวนี้ถวายไม่ใช่ถวายส่งมอบนะครับเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ ชาวบ้านนะครับจะได้ มีน้ำประปาใส่ นะครับ ประมาณนี้แหละ เลขออกมาแล้ว907 906ออก905หรือ405ครับ นั่นแหละ พูดมาก็คนหัวลุก มันมีอยู่สองอย่างไหมพี่น้องฟังเด้อ ศูนย์เนาะ มัน 07 06 05หรือมันก็ไป09เลยในแนวความคิดของอาจารย์ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ไหม อันนี้ถ้ามันมาตามที่ว่าเลขล็อกนะ เมื่อรู้แหละในความคิดในความรู้สึก นะมันก็เป็นไปได้ ถ้า งั้นมันก็จะมาตัวเดิมเป็น609อย่างนี้ก็ได้ดิ หรือ905อย่างนี้ก็ได้ มันออก907 906แล้วมา905อย่างนี้ก็ได้มันเป็นได้หมดเนาะ เลขมันยังไม่ออก อะไรก็เกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าเป็นเบิ้ลนะฟังจากปากด้วยพี่น้องเขียนในความรู้สึกเด้อ เป็นเลขฝันนะในวันพระเนี่ยนะจด เลขฝันเด้อใครจะเอามั่ง จะไม่เขียนเด้นะจะดูไลฟ์สดเท่านี้ เดี๋ยวจะเขียนหรือจะไม่เขียนเนาะเนี่ย จะเขียนให้ก็ได้เนาะให้ไปตัดเล่นเอาเด้อใครจะเอาเลขฝันวะพี่น้องใครจะเอามั่งมันเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นเบิ้ลไหม มันจะเห็นไหมล่ะ วันที่2/05เดี๋ยวเขียนดีกว่า จะเขียนให้แล้วจะโชว์ให้นะ เป็นเลข3ตัว ไม่อั้น <laughs> ไม่อั้นนะครับไม่อั้นไม่อั้นเด้อ จัดไปแล้วมิเกะ ก่อนจะมาไลฟ์จัดไปแล้วนะครับอ่ะในห้องยังไม่ได้บอกอ่ะ วันพระไหมพี่น้องเห็นไหม เปียกบ่ มักบ่ ชอบไหมพี่น้องชอบไหมเอ่ย ชอบไหม ตัดเลนเอาเด้อ ครบเซตนะครับประมาณนี้10หล่อนๆหรือ1หล่อนๆร้อนมากปีละเทีย มีความรู้สึกว่าไปทำบุญใหญ่แล้วเนี่ยเงินแสนเข้ากระเป๋าทุกครั้งนะครับเงินแสนจะเข้ากระเป๋า ตลอดนะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับลอง เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ลองไปจัดเบิ่งนะครับ เลขบ่อันนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ วิ่งตัวเดียวควรวิ่งตัวไหนครับ ควรวิ่งตัวไหนระหว่าง2 6 8โอ้ ชอบทุกตัว หลักร้อยอาจารย์มันได้2หลักสิบมันได้6นะเลขสูตร แต่เลขฝันมันได้0ไม่รู้จะไปทางไหนพี่น้อง เลขธูปก็ได้0ไหม อย่างเพราะนั้นก็แล้วแต่บุญเฮ้าเด้อ <laughs> นะครับสอบถามค่ะฝันปลาตัวใหญ่ มาก1ตัว เนี้ยแต่ นิมิตของแต่ละบุคคลการฝันนี่เนาะปลาตามหลักมันก็เป็น8เลยล่ะ1ก็ต้องเป็น1แล้วเนาะ มันออก1771อาจจะเป็น18ก็ได้นะครับที่สำคัญมันอยู่ที่ผลบุญของแต่ละบุคคล นะครับว่าเราจะสื่อได้ไหม นะครับจะสื่อได้ไหมเขาจะมาให้โชคเราไหม นะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะนะ ประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง เจอกันใหม่ในวันจันทร์เนาะโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าหวยออกวันอังคาร